สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี พระราชทานโคมเทียนแก้วและเทียนมาฆประทีป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระกุศลในโครงการวันมาฆบูชา สืบสานพระศรัทธา องค์วรขัตติยราชนารี เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดลัดทรายมูล ตำบลยางซ้าย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีสมโภชโคมเทียน และเทียนมาฆประทีปพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี พร้อมด้วยข้าราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal ณ วัดลัดทรายมูล ตำบลยางซ้าย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย จากนั้นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โดยมีพระครูขันติพลธาดา เจ้าอาวาสวัดลัดทรายมูล พร้อมด้วยคณะสงฆ์ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์สมโภช จากนั้นประธานในพิธีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการถวายไทยธรรมกรวดน้ำอันเป็นเสร็จพิธี ณัฐวดี พ่วงหงส์ รายงาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประธานใน ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมา เทียนมาฆประทีปของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตศิลปะ พยัญชนะ พุทธังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ หิตายะ สุขายะ
อัญญาโก สัมมาสัมพุทธเจ้า สอง ญาติโยม พอฟังธรรมะเสร็จ พระฟังธรรมจากพุทธเจ้าเสร็จ พระเกิดดวงตาเห็นธรรม พระองค์ การพระจันทร์ที่เสวยมาฆฤกษ์เป็นพระจันทร์เต็มดวง และเป็นพระจันทร์ที่สว่าง ประการที่สี่ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก เพราะว่าเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา แต่ไม่ใช่ พระองค์ทรงกล่าวเข้าไว้ว่า สัพพปาปัสสะ ขันตีปรมังตโป ตีสิกขา นิพพานังปรมังวะทัง ปัพพจิตโต โภรคาตี สัมมโน โห จักขังวโร พระตันตุ ตาจะภากัสมิง อธิจิตเต จะเอ จะอาภโยโค เอตังพุทธัสสะ โกณฑัญญะเนี่ย เป็นพราหมณ์เด็กที่สุดใน 108 องค์ในการประสูติของ 107 องค์ไม่ได้ทำนายอย่างนี้ พราหมณ์ 107 องค์บอกกันนะ ว่าเนี่ย เพื่อที่จะพระองค์นั้นได้ อุปสมบท เกิดความเบื่อหน่ายในโลก ไปบวช บวชแล้ว
มาฆบูชา